เลยก็ว่าได้นะในการที่จะมาเรียกร้องให้กับคนมวย ภูธรนี่ได้มีการปลดล็อกให้มีคนได้ดู มีจุดประสงค์ หลักยังไงบ้างครับ
คือณวันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ ไม่มีการติดเชื้อภายในประเทศเนี่ยผ่านมาแล้วเนี่ย 98 วัน
ครับ
ดังนั้นเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ธุรกิจนะครับ ทุกธุรกิจก็ได้เปิดทำการกันหมดแล้วนะครับ คือจริงๆผมก็ไม่อยากจะไปโทษธุรกิจอื่นนะครับ แต่ว่าถ้ามันเปรียบเทียบกันเนี่ยมันน่าน้อยใจแทนคนมวยที่ว่าอย่างผับบาร์หรือว่าคอนเสิร์ตต่างๆ ที่ อยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ย คนเยอะยิ่งกว่ามวยอีก แล้วแต่ละคนที่เข้าไปก็ไม่ได้มีการป้องกันอะไรเลยนะครับ แต่ก็ยังมีการเปิดกันได้ แต่มวยเนี่ย ต่างจังหวัดไม่สามารถจัดได้ อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่พวกเราน้อยใจกันจริง ๆ ว่า นักมวยต่างจังหวัดที่ไม่สามารถต่อยในกรุงเทพได้เนี่ยมีจำนวนมากมายมหาศาลนะครับ แล้วพวกเขาเหล่านั้นจะไปทำอาชีพอะไรกัน สุดท้ายแล้วเนี่ยผมคิดว่าณวันนี้เราเลยต้องรวมพลังกันของพี่น้องคนในวงการมวยนะครับ ที่คิดว่าสิ่งเนี้ยมันไม่ยุติธรรมสำหรับคนมวยนะครับ แล้วเราก็จะมาขอความเห็นใจจากทางท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์นะครับ ว่าเราจะดำเนินการในส่วนนี้อย่างไรได้บ้าง
อืมครับผมที่ผ่านมา5
ครับผม
เดือนที่ ภูธรถือว่าทั่วประเทศนะไม่ใช่แค่ว่าภาคอีสานภาคใต้ตอนออกตอนตกเนี่ยก็ไม่ได้ชกมวยมา5
ครับ ครับ
เดือน5 เดือนนี่มีผลกระทบ เป็นลูกโซ่ถึงเวทีมวยเมืองกรุงยังไงบ้างครับ
คือณวันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่านักมวยที่พอมีค่าตัวเนี่ยก็สามารถจะต่อยในกรุงเทพได้นะครับ อันเนี้ยไม่มีปัญหา แต่ว่ามันก็เดือดร้อนแหละ เพราะว่าค่าตัวที่เคยได้ 100%ก็เหลือแค่ 50%นะครับ บางที่ก็ต่ำกว่า 50%ด้วยซ้ำไป แต่ว่านักมวยที่ต่อยระดับภูธรเนี่ย
ครับ
ค่าตัว 2,000 บาท 3,000 บาทพวกเนี้ย คือจริงๆ พวกนี้ต่อยไม่ได้เลย แล้วก็ไม่มีที่เขาชกด้วย นะครับ แล้วเด็กอีกเป็นพันชีวิตจะอยู่ยังไงนะครับ จะไปติดยาไหม
ครับ
นะครับ จะไปขับมอเตอร์ไซค์แว้นหรือเปล่า อันนี้คือปัญหาของสังคมต่อไปอันนี้ผมคิดว่า น่าจะส่งเสริมให้เยาวชนเหล่านี้เขาได้มีโอกาสทำมาหากินนะครับ อายุ 18 ปีขึ้นไปไม่น่าห่วงเท่าไหร่ ต่ำจาก 18 ลงมาเนี่ยเขาต้องเลี้ยงดูครอบครัวเขาอีกเป็นหลายหลายร้อยชีวิต และเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งที่วันนี้เรามาเรียกร้องเราเรียกร้องความยุติธรรมนะครับ เราไม่ได้เกินขอบเขตอะไรหรอก เราก็เรียกร้องความยุติธรรมว่าขอโอกาสให้คนเราคนมวยของพวกเราทุกคนเนี่ยได้มี